พ่อไม่สบายมากมัวแต่ระดิกระรื่นแก้ปัญหาหัวใจอยู่นั่นแหละแก
นี่พี่อรดีรู้เหรอคะว่าพ่ออยู่ที่ไหน
รู้สิฉันถึงได้เอารถมารอรับแกนี่ไงมัวแต่อยากจะมีผัว ไปขึ้นรถเร็วๆพ่อรออยู่ เร็วๆ
โห ขับยังไงวะ คุณแม่รอผมแป๊บนึงนะครับ
คุณกันหาครับ
ว่ามา
สวัสดีค่ะ
ผมกลับมาหรือยังครับ
อ๋อ อุ๋มออกไปเมื่อกี้นี่เองค่ะ
ไปไหนครับไปกับใคร
ไปกับพี่สาวค่ะ
พี่สาวเหรอ
ค่ะ รถตู้เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองอะนะคะ แล้วก็น่าจะสวนกับคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่มีชื่อในอัดอยู่โรงพยาบาลไหนเลย แต่เขาบอกว่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่งในอัดน่าจะอยู่ในนั้น
ที่ไหนครับคุณแม่
เอ๊ะนี่เราจะไปตามหายายอุ๋มหรือว่าจะไปดูในอัดก่อนฮะ
ยายอุ่มสิครับเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ตามรถตู้คันเมื่อกี้ไปให้ทันนะ คุณวินครับ ผมคงต้องขอความช่วยเหลือแล้วครับ คุณมาลบด้วยก็ดีครับ
พี่อรดีคะ ล่าสุดที่อุ่มเจอพ่อเนี่ยอยู่ที่บ้านคุณสาตรานะคะ
คนไม่สบายจะอยู่บ้านได้ยังไงฉันบอกว่าโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลสิ
นี่เราน่าจะแวะรับยายหนูดีมาด้วยกันนะคะจะได้ไปเจอหน้าพ่อพร้อมๆกันเลย3 คน
แล้วมันมาทำไมเกะกะอย่างมันนะโรงเรียนประจำมาดีที่สุดละ
ตกใจทำไมพวกเดียวกัน หวังว่าคงมีคนเดียวอย่างที่เขาบอกนะเนี่ย
แล้วไงต่อพี่วิน
อย่างนี้มันต้องใช้วิธีการของปัญญาชน
ปัญญาชน
เฮ้ย สวัสดีครับ
ทางนู้นนะ
อาเจ๊สวัสดีครับพี่ครับ
เฮ้ยใจเย็นๆปัญญาชนปัญญาชนปัญญาชน
ตัดใจ
ตัดใจ
คุณพ่อครับ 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 คันข้างหน้าไงครับคุณแม่
นี่หยุดรถคันข้างหน้าให้ได้เลยนะ
พี่อรดีคะอีกไกลไหมคะเนี่ย
ไม่ไกลหรอกนะเดี๋ยวก็ถึง เอ้ยนี่ฉันถามแกจริงเหอะแกไปนอนค้างกลางเกาะกับคุณวันลบเนี่ยแกมีอะไรกับเขาหรือเปล่าฉันว่าเขาก็หล่อดีเหมือนกันนะ
พี่อรดีอย่าพูดแบบนี้สิคะ
ทำไมอาย <laughs> ไม่ต้องอายหรอกนะทำอย่างกับไม่เคยของแบบเนี้ยมันไม่สึกหรอหรอก เฮ้ยนี่ฉันถามแกจริงเถอะนะแกจะจับใครกันแน่ฮะคุณศาสตราคุณวันลบ หรือว่าคุณเกียรติกล้า
พี่เกียรติกล้าอะเป็นพี่อุ่มนะคะ
พี่น้องท้องชนกันละสิ
แซงไปเลย แม่ครับ
พี่เกียรติกล้า คุณป้า
คุณพ่อแกดูผิดรูปไปมากเลยนะครับจนผมเกือบจำไม่ได้นะครับ หวังว่าคงจะไม่เป็นอะไรมากนะพี่วิน ขอบคุณมากครับ
บอกมาจะพายายอุ่มไปไหน
ก็จะพาไปโรงพยาบาลนะสิคะพ่อป่วยหนักแล้วคุณจะมาขวางเราทำไม
คุณรู้มาจากไหนฮะ ว่าน้าอัดอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
รู้สิอรดีเป็นลูกนะ ก็ได้ค่ะคือ เพื่อนเจอพ่อโทรมาบอกค่ะว่าพ่อป่วยหนักอ่ะอรดีก็เลยจะพาเจ้าอุ่มมันไปด้วยจะได้ไปเยี่ยมพร้อมหน้ากันไงคะ ทำไมอะคะ หนูคิดถึงน้องอะมันผิดตรงไหน
มันผิดความจริงนะสิ พ่อของพวกแกเพิ่งหลุดจากกรงขังบ้านนายสตรามาเมื่อกี้นี่เอง
ก็
อย่าเถียงฉันนะ แกมันค่อยเด็กเมื่อวันซืน
แล้วทำไมคุณป้ารู้เรื่องพ่อล่ะคะ
ฉันรู้ทุกเรื่องที่ฉันอยากจะรู้ นี่ถ้าแกไม่มีสายเลือดฉันสักนิดนะฉันจะไม่แลเลย
นี่แสดงว่า คุณป้าช่วยพ่อออกจากบ้านหลังนั้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้พ่อของอุ๋มอยู่ที่ไหนอะคะคุณป้า
ฉันไม่ได้ช่วย
ป้าอุ๋มปะเราขึ้นรถดีกว่านะ จะรีบดูน้าอัดกันปะ
อ๋อนี้ไปด้วยค่ะเฮ้ยฉันไม่ไปกับแกแล้วนะขับช้าค่าจ้างฉันก็ไม่จ่ายด้วย ไปด้วยค่ะรอด้วย
นี่ถ้าผมไม่ได้คุณวันลบกับคุณวินเนี่ยนะ ผมก็ไม่รู้จะแบ่งภาคยังไงเหมือนกันนะเนี่ย
ดีแล้วครับที่เราช่วยเนี่ยถ้าคุณเกียรติกล้าไปคนเดียวนะครับ จะแบกคุณพ่อมาไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
ผมเลยอยากต่อยหน้าไอ้ศาสตร์มันจริงเลยครับ ขังลูกก็ยังไม่พอยังมาขังพ่อเขาที่ป่วยอีก หัวใจมันทำด้วยอะไรถ้าผมรู้เรื่องก่อนนะวันนั้นที่หาดนะผมจะช่วยคุณเตะมัน
เฮียอุ๋ม คุณหมอว่าไงบ้างฮะ
หมอกำลังดูอาการอยู่ค่ะ เห็นว่าต้องประชุม ดีนะคะที่ได้คุณป้าเป็นเจ้าของไข้ให้ด้วย
พี่บอกอุ๋มแต่แรกแล้วไง ว่าถ้าเดือดร้อนอะไรเนี่ยให้บอกพี่ ตอนเนี้ยอุ๋มไม่ต้องกังวลแล้วนะเพราะว่าแม่พี่เนี่ยไม่ทิ้งอุ๋มแน่ๆ
คุณป้าอุมานู่นแล้วไง
เขาบอกว่า ยังไม่ใช่ก้อนเนื้อร้าย แต่ให้เขาผ่าเอาไอ้ก้อนเนื้อเร็วๆออกจากหัวในอัดซะให้หมดเรื่องไป
อุ๋มต้องขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ ที่ไม่ทิ้งพวกเรา
พี่สาตาพี่วินอย่าสู้กันสิคะ พี่วินหยุดสิคะ
นั่น ปล่อยมัน ให้พี่ได้เอาเลือดชั่วออกจากหัวใจมันบ้าง ไอ้สาตามเข้ามาเลยมึงคิดว่ากูกลัวมึงหรือไง
ทุ่มเทให้เธอนั้นได้แค่นั้น